So, guten Tag. วันนี้นะครับมาฝึกผัน verb คำว่า schwimmen S C H W I M M A N schwimmen นะครับ schwimmen เป็น verb ที่แปลว่าว่ายน้ำนะครับ ก็เป็น verb ที่แบบ ganz normal นะครับ ปกติทั่วไปเลย ไม่มีการเปลี่ยนเสียงนะครับ ในรากศัพท์ไม่ว่าจะเป็นประธานตัวไหนนะครับ รากศัพท์ของมันทำยังไง ก็คือตัด an ทิ้ง ก็จะเหลือ S C H W I M M นะครับ M M หรือว่า Doppel M นั่นเองนะครับ schwimm นั่นคือคำว่า รากศัพท์ของคำว่า schwimmen นะครับ ich schwimm ใส่ a เข้าไปนะครับ สีส้มนะครับ ich schwimme ฉันว่ายน้ำ du ประธานตัวที่สองที่แปลว่าเธอ เอาไว้พูดกับคนที่เราสนิทสนมกัน du schwimmst เสียง st นะครับ เป็นลมสองจังหวะ du schwimmst นะครับ บรรทัดที่สาม er แทนผู้ชายหนึ่งคน sie แทนผู้หญิงหนึ่งคน es แทน เพศกลางนะครับ อาจจะเป็น das Kind อย่างเงี้ยเด็กคนนั้นก็ได้นะครับ er sie es schwimmt schwimmt นะครับ เติมตัว t ตัวเดียวนะครับ ส่วนประธานอีก สาม ตัวในบรรทัดที่ สี่ นะครับ Sie sie wir Sie ตัวแรกเป็น Sie groß ที่แปลว่าท่านนะครับ ส่วน Sie ตัวที่ สอง เป็นตัวแทนของ er sie es ที่มาหลายๆคน viele Personen von er sie und es นะครับ เป็น sie Plural นะครับ เป็น Pluralform เป็นพหูพจน์ wir แปลว่าพวกเรานะครับ แปลว่า ich und du ich und sie ก็ได้นะครับ ich und ihr พวกเธอก็ได้นะครับ wir จะมี ich รวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับ แปลว่าพวกเรา sie sie wir พวกท่าน พวกเขาเหล่านั้น แล้วก็พวกเรา verb ลงท้ายด้วย an ตัด an ทิ้งไปแล้วปุ๊บ เหลือรากศัพท์ schwimm แล้วก็กลับมาเติม an อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะกลายเป็น schwimmen wir schwimmen นะครับ ส่วนประธานตัวสุดท้ายตัวที่ เก้า ihr ich h er แปลว่าพวกเธอนะครับ เป็นพหูพจน์ของ du ในบรรทัดที่สองนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนสนิทเดินมาคนเดียวเราคุยด้วยกันกับเขาเราเรียกว่า du แต่ถ้ามีเพื่อนสองคนขึ้นไปเดินมานะครับ เราจะเรียกเขาว่า ihr ก็คือพวกเธอนะครับ ihr ทำยังไงตัด an เติม t เช่นเดียวกันเลยนะครับ ก็จะได้เป็น ihr schwimmt ihr schwimmt นะครับ Also อีกหนึ่งครั้งทบทวน Wir wiederholen das noch einmal นะครับ Ich schwimme, du schwimmst, er sie es schwimmt, sie sie wir schwimmen, ihr schwimmt นะครับ นั่นคือวิธีการผันของประธานทั้ง เก้า ตัวนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างประโยคบ้างนะครับ ห้า ประโยคสำหรับวันนี้ ข้อที่ หนึ่ง ถ้าเราอยากจะถามว่าเธอว่ายน้ำที่ไหน คุยกับเพื่อนหนึ่งคนอย่างเงี้ยนะครับ ที่ไหนคือคำว่า wo สีแดงๆนะครับ ใน Nummer eins ในประโยคที่หนึ่ง wo นะครับ wo ออกเสียงธรรมดาสระโอ wo นะครับ ตำแหน่งที่ สอง ต้องเป็น verb นะครับ ทีนี้คุยกับเพื่อนหนึ่งคนประธานตัวที่ สอง จาก เก้า ตัวคือคำว่า du นะครับ เหมือนดูเหมือนเราพูดภาษาไทยเลยว่า du นะครับ ออกเสียงเช่นนั้นเลย Wo schwimmst du? Wo schwimmst du? นะครับ เสียงสูง เพราะว่าเป็นประโยคคำถาม เธอว่ายน้ำที่ไหน Wo schwimmst du? นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะตอบว่าเราว่ายน้ำที่บ้านก็เป็นประโยคที่สองเลย Ich ถามดูตอบ ich นะครับ Ich schwimme zu Hause คำว่าที่บ้าน at home ในภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมันพูดว่า zu Hause จากปกตินะครับคำว่าบ้าน das Haus แปลว่าบ้านนะครับ ที่บ้านพูดว่า zu Hause ไม่ว่าจะทำอะไรที่บ้านเราลงท้ายด้วยคำว่า zu Hause อาจจะเพิ่มคำว่า bei mir เข้าไปก็ได้นะครับ bei mir zu Hause ก็คือที่บ้านของฉันเองนะครับ แต่ถ้าที่บ้านของเธอจะพูดว่า bei dir zu Hause นะครับ เพราะฉะนั้นโฟกัสเฉพาะคำว่า zu Hause ว่าที่บ้านนะครับ Ich schwimme zu Hause ฉันว่ายน้ำที่บ้านนั่นเอง ถ้าอยากจะบอกว่าฉันว่ายน้ำที่บ้านของฉันเองก็ Ich schwimme bei mir zu Hause นะครับ ข้อที่ สาม ประโยคที่ สาม ถ้าอยากจะพูดว่าพวกเราว่ายน้ำด้วยกันนะครับคำว่าด้วยกันนะครับ together ในภาษาอังกฤษ ภาษา Deutsch เราใช้คำว่า zusammen zusammen นะครับ Z U zu S A M M zam เสียงสั้นนะครับ แล้วก็พยางค์ที่ สาม M A N men zusammen นะครับ wir คือพวกเรานะครับ verb ของ wir อยู่ในบรรทัดที่ สี่ นะครับ เดียวกับ C C wir ลงท้ายด้วย A N นะครับ เพราะฉะนั้น wir schwimmen wir schwimmen zusammen ประโยคง่ายมากเลยนะครับ wir schwimmen zusammen ประโยคที่ สาม มี A N ลงท้าย สอง จุดนะครับ เทคนิคการกลืนคำก็มาทันทีนะครับ เราสามารถพูดได้ว่า wir schwimmen zusammen wir schwimmen zusammen นะครับ จาก schwimmen ตัวคำว่า men ในพยางค์ที่ สาม สามารถกลืนคำได้นะครับ แต่เรายังต้องทำความรู้สึกของ สาม จังหวะเอาไว้นะครับ wir schwimmen wir schwimmen zusammen นะครับ กลืนได้ สอง จุดเลยนะครับ จุดของคำว่า schwimmen กับคำว่า zusammen ประโยคที่ สี่ นะครับ ประโยคที่ สี่ เราจะมาพูดถึงประธานบุรุษที่ สาม กันบ้างนะครับ ถ้าเรากล่าวถึงใครสักคนหนึ่งในที่นี้ ชื่อว่า Sarah S A R A Sarah เป็น eine Frau นะครับ เป็นผู้หญิงหนึ่งคน หรือถ้าเป็นเด็กก็เป็น ein Mädchen นะครับ a girl นั่นเอง เป็นเด็กผู้หญิงหนึ่งคนก็ได้ Sarah Sarah ว่ายน้ำอยู่คนเดียวนะครับ ไม่มีใครว่ายน้ำกับหล่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าคนเดียวเราใช้คำว่า allein นะครับ allein ในตัวอักษรสีม่วงนะครับ เป็นตำแหน่งที่ สาม สะกดว่า R L L R Doppel L นะครับ ตัว L นะครับ ตัวลอลิงนะลากสระเอยาวๆ แล้วค่อยเอาลิ้นกระดกข้างบนนะครับ ได้เป็น L L นะครับ R L L A E N นะครับ อ่านออกเสียงว่า allein allein นะครับ Sarah schwimmt เพราะซาร่าเป็นผู้หญิงคนเดียวนะครับ อยู่ในบรรทัดที่ สาม R C S เติม T นะครับ จาก schwimmen ก็กลายเป็น schwimmt Sarah schwimmt allein allein นะครับ ถ้าเปลี่ยนซาร่าเป็นทิโมผู้ชายหนึ่งคนก็ยังใช้คำว่า schwimmt เหมือนเดิมนะครับ Timo schwimmt allein อย่างนี้เป็นต้นนะครับ so แต่ถ้าซาร่า und Timo Sarah und Timo ซาร่าและทิโมว่ายน้ำอยู่ด้วยกันจะพูดว่า Sarah und Timo schwimmen zusammen นะครับ ต่อไปบรรทัดที่ ห้า ประโยคก็จะง่ายเช่นเดียวกัน เราอยากจะบอกว่าเราว่ายน้ำในวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์คือ der Sonntag S O N N T A G นะครับ T A G คือ der Tag แปลว่า the day แปลว่าวันนะครับ วันอาทิตย์ die Sonne คือพระอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์คือ Sonntag S O N N นะครับ ออกเสียงสระโอ เสียงสั้นนะครับ ก็จะกลายเป็นเหมือนจะพูดคำว่าซุกซนนะครับซนซอโซ่นอนหนูได้เลย Sonntag นะครับ Sonntag คำเชื่อมคือ am ทั้ง เจ็ด วันและบวกวันเสาร์อาทิตย์นะจะเป็นคำเชื่อมคือ am am Montag am Dienstag am Mittwoch und so weiter นะครับ จนไปถึงวันอาทิตย์ am Sonntag นะครับ เราก็จะได้เป็นฉันว่ายน้ำ ich schwimme นะครับ ของ ich ลงท้ายด้วย a นะครับ verb ตัด an ทิ้งก็เหลือ schwimm แล้วก็เติม a ก็จะกลายเป็น ich schwimme am Sonntag ครูทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ประโยคที่หนึ่ง Wo schwimmst du? Wo schwimmst du? ประโยคที่สอง Ich schwimme zu Hause. Ich schwimme zu Hause. ประโยคที่สาม Wir schwimmen zusammen. Wir schwimmen zusammen. ประโยคที่สี่ Sarah schwimmt allein. Sarah schwimmt allein นะครับ ประโยคสุดท้ายประโยคที่ห้า Ich schwimme am Sonntag. Ich schwimme am Sonntag นะครับ so fünf Beispielsätze นะครับตัวอย่าง ห้า ประโยคครับกับการผัน verb คำว่า schwimmen schwimmen.